ไหนใครในที่นี้เป็นบ้างคะที่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง มักจะมีปัญหาด้านการสนทนาหรือเจรจาต่อรองกับผู้อื่น ทั้งที่บางครั้งคุณอาจจะอยากเถียงแทบขาดใจ สาเหตุที่สำคัญนั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่มีความกล้ามากพอเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการฝึกฝนในทักษะด้านการสื่อสารในทักษะด้านการพูด เชื่อแน่ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนฉลาดพูดเป็นแล้วก็พูดให้ชนะ หรือมีเทคนิคที่แพรวๆในการเจรจาต่อรองนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ วันนี้พ็อตแคสต์ในช่องครูเก๋สเตชั่นกำลังจะนำเสนอหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นผู้เขียนชาวญี่ปุ่น เขาชื่อฮิโรสุกุ คุยามะ ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นนักกฎหมายหรือว่าเป็นทนายความ มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนมากมาย เขาได้นำประสบการณ์ของเขามาเขียนเป็นหนังสือ เพื่อเป็นแนวทางในการโต้ตอบสำหรับคนที่ไม่กล้าที่จะโต้ตอบคนอื่นได้อย่างเฉียบคม ผู้เขียนได้เลือกเทคนิคแนวทางที่สามารถที่จะนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงธุรกิจ ในชีวิตประจำวัน มีการอธิบายแล้วก็จำลองเหตุการณ์เทคนิคการเจรจาโต้ตอบ ซึ่งให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ ครูเก๋อ่านแล้ววางไม่ลงกันเลยทีเดียว ชอบมากๆ เทคนิคได้แบ่งออกเป็น2หลัก คือหลักของการโต้ตอบ และอีกอันหนึ่งคือเทคนิคการทำให้ไม่ถูกโต้แย้ง คุณคะ เทคนิคในการโต้ตอบ เมื่อใช้เสนอแนวคิด และมีคนสวนขึ้นมา และคำตอบที่ไม่สามารถตอบได้ หรือไม่สามารถตอบได้ดีเท่าที่ควร แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ได้แก่ คุณจะต้องหลบจากสถานการณ์ด้วยการตั้งคำถามสวนกลับไป โดยมีเทคนิคย่อยอย่างเช่น ถามกลับไปว่าจริงๆแล้วคืออะไร ให้เขียนเป็นแผนภาพ หรือถามถึงคำจำกัดความของคำศัพท์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เทคนิคเบี่ยงประเด็นให้เข้าทางเราก็อย่างเช่น คุณจะต้องเปลี่ยนเรื่องคุยไปทางอื่น พูดถึงเรื่องที่คู่สนทนาพยายามที่จะเลี่ยง และวิธีเปลี่ยนหัวข้อสนทนาให้มาเข้าทางเรา เทคนิคอันถัดไปเป็นเทคนิคเลิกตอบ เช่น การนิ่งเงียบ ทำเป็นไม่สนใจโดยวางสถานะที่เหนือกว่า หรือไม่ตอบเพราะอ้างว่าเป็นความลับ หรือเทคนิคทะลวงไปที่ช่องโหว่ของคู่สนทนาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เทคนิคการทำให้ไม่ถูกแย้ง จะใช้เมื่อเกิดว่าตั้งใจที่จะเสนอความคิดเห็นอย่างเต็มที่ แต่กลับจะโดนสวนกลับมาแบบคาดไม่ถึง ทำให้พูดแล้วก็พูดไปต่อไม่ได้ เพราะโดนสวนกลับมาแทน เพราะฉะนั้นจะต้องฟังคู่สนทนาเพียงฝ่ายเดียวนั้นไม่ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าเราจะไม่ยอมที่จะโดนสวนกลับมา จึงต้องคิดวิธีแก้ปัญหาพวกนี้ขึ้นเอาไว้ก่อนนะคะ ด้วยการอธิบายข้อดีของความคิดของตัวเองก่อน โดยทำให้เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น โน้มน้าวจิตใจเขาด้วยหลักฐาน โดยจะมีเทคนิคในการปฏิบัติ และก็บทสนทนาจำลอง ซึ่งจะสามารถทำให้คุณเห็นตัวอย่าง และนำไปปรับใช้ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราลองมาดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าพูดในภาพรวมแบบนี้อาจจะยากที่จะทำให้เห็นภาพ ถ้าลองสรุปเป็นข้อๆ มันอาจจะทำให้พวกคุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูเป็นข้อๆกันเลยค่ะว่า คุณจะสามารถพูดอย่างไรให้เป็นผู้ชนะ หรือว่าสามารถที่จะเป็นคนฉลาดที่เจรจาเป็นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 สิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือความกล้า กล้าที่จะใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาเพื่อใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์นั้นๆค่ะ ไม่ว่าจะใช้เทคนิคอะไรก็ตาม ถ้าเพื่อให้เราสามารถโต้ตอบคนอื่นกลับไปได้ เราต้องมีความกล้าก่อนอันดับแรก ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ถามถึงคำจำกัดความของคำศัพท์ ถ้าเวลาใดก็ตามที่คู่สนทนาตั้งใจที่จะระบุหัวข้อการสนทนาที่ชัดเจน ตั้งใจพูดคำที่คล้ายกับผสมปนเปกันไปหมด มันจะฟังดูคลุมเครือนะคะ เราจะทำให้เข้าทางเราได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโต้ตอบกลับไปด้วยการขอความชัดเจนของสิ่งที่เขาพูดนั้นค่ะ เป็นการที่จะทำให้คู่สนทนากับเราได้เข้าใจตรงกัน ถ้าเขาตอบไม่ได้หรือตอบไม่ชัดเจน นั่นแสดงว่าเราเองจะเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะ ข้อที่ 3 เมื่อมีการโต้เถียงกัน คนที่มีอำนาจหรือว่าคนที่เสียงดังกว่า จะเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเรียบเรียงประเด็นของปัญหา ใช้ท่าทางเข้ามาช่วยด้วย คุณจะต้องมีท่าทางมั่นใจ น่าเชื่อถือ แล้วรีบสรุปให้เข้าทางเราอย่างแนบเนียนค่ะ ถือว่าเป็นการหยุดบทสนทนา เมื่อทุกคนเห็นเรื่องนี้ว่าได้รับการสรุปแล้ว พวกเขาก็จะเริ่มคุยกันในประเด็นต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่สรุปบทสนทนานั้นได้ คุณจะเป็นคนได้เปรียบ ข้อที่ 4 ค่ะ คนที่คุยเก่งๆ มักจะชวนเราคุยไปในเรื่องที่สัพเพเหระ โดยที่พยายามเลี่ยงประเด็นหลักที่จะเป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องการคุยได้อย่างเนียนๆ ถ้าเราไม่อยากที่จะเสียเวลาให้รีบตัดเข้าประเด็นหลักไปเลยค่ะ เช่น พูดออกไปเลยว่าเรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่าไหมคะ หรือเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ แล้วเรื่องสาระจริงๆมันคือเรื่องอะไร เราลองมาคุยเรื่องนั้นกันดีกว่านะคะ โดยประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 5 บางครั้งอาจจะมีคนเสนอแนวคิดที่สามารถช่วยให้บริษัททำงานได้เร็วขึ้น ด้วยการที่ให้เขาทำในสิ่งที่จำเป็น แต่สิ่งนั้นอาจจะไม่สามารถทำได้ง่ายในทางปฏิบัติ ในกรณีนี้เราจำเป็นที่จะต้องชี้ให้เห็นถึงปัญหาตามความเป็นจริง แม้ว่าสิ่งที่เสนอมานั้นน่าจะทำ มันเป็นสิ่งที่น่าทำ แต่ถ้ามันมีสิ่งที่เป็นจำกัด อย่างเช่นจำกัดเรื่องงบประมาณ จำกัดเรื่องสภาพแวดล้อม เราไม่อาจที่จะทำตามได้ เราย่อมกล้าที่จะเสนอออกไปค่ะ เพื่อให้เขาเห็นถึงปัญหาว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมา ข้อที่ 6 สำหรับเรื่องข้อมูลที่ไม่เป็นความลับขององค์กรอย่างชัดเจน แต่ว่าเป็นข้อมูลที่คนอื่นไม่รู้ และเราก็ไม่รู้ว่าจะบอกคนอื่นดีหรือไม่ ถ้าเกิดว่าบอกหรือไม่บอก ทีนี้ให้เราพิจารณาค่ะ เวลาที่มีคนมาถามเรา ถ้าเรายังมีความรู้สึกแบบเก้ๆกังๆแบบนี้ เราอาจจะเผลอบอกข้อมูลเหล่านี้ออกไป และอาจจะสร้างความเสียหายในภายหลังได้ ดังนั้นให้เราเลือกที่จะไม่ตอบไปเลยจะดีกว่า อาจจะอ้างว่ามันเป็นความลับของบริษัท หรืออาจจะอ้างไปในทางอื่นที่คุณไม่ต้องพูดถึงประเด็นนั้น เพราะบางทีหากมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรพูด แล้วมันหลุดออกไปจากปากของคุณ สิ่งนั้นจะอันตรายยิ่งกว่าการที่คุณเงียบไว้และไม่พูดนะคะ ข้อที่ 7 การเถียงกันนานๆ บางที คนเราก็อาจจะมีคำพูดที่ขัดแย้งกันเองได้ ด้วยความที่อยากจะเอาชนะกัน อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง พูดทั้งความจริงแล้วก็เสริมแต่งขึ้นมา จนอาจจะทำให้สิ่งที่เขาพูดออกมานั้นมันขัดแย้งกันเอง ถ้าเกิดว่าเราจับจุดนี้ได้และชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งได้ เราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ คนที่จะสามารถชนะในสถานการณ์คือคุณจะต้องฟังฝ่ายตรงข้ามให้มาก หลายคนคิดว่าคนที่พูดเก่ง คนที่เถียงเก่ง คือคนที่ชนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ คนที่ฟังเก่งต่างหากจะเป็นคนที่ได้เปรียบ เพราะคุณจะสามารถจับประเด็นและสามารถโต้ตอบกลับไปได้อย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ และข้อที่ 8 นะคะ เมื่อมีการอธิบายถึงลำดับการเกิดเหตุการณ์ บางทีอาจจะมีการแต่งหรือว่าเพิ่มเติมสีสันขึ้นมาได้ ซึ่งอาจจะทำให้มีคนแย้งขึ้นมาว่ากำลังพูดโดยอ้างอิงด้วยอะไรกันอยู่ ในกรณีนี้ให้เราใช้หลักข้อเท็จจริงที่ได้รับการยอมรับ หลักการนี้จะเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งรู้กันโดยทั่วไป ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการรับรองกรณีพิเศษ การยกข้อเท็จจริงนี้ขึ้นมาจะทำให้คู่สนทนาหมดโอกาสที่จะโต้แย้ง เพราะข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอ้โห นี่ถือว่า 8 ข้อที่ได้มาจากในหนังสือเล่มนี้ คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ จะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถพูด หรือว่าเจรจาต่อรองได้อย่างแยบยลและชาญฉลาดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียด หรือว่าการยกตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆ เอาไว้ถ้ามีโอกาสครูเก๋จะมาทำคลิปสรุปให้อีกทีนึงนะคะ หรือถ้าใครใจร้อนและอยากจะรู้ก่อนก็สามารถไปหาหนังสือตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศมาอ่านก่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคนที่เข้ามาติดตามช่องพ็อตแคสต์ครูเก๋สเตชั่น ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่นะ สวัสดีค่ะ